จ้าเอ สวัสดีครับเด็กๆ เด็กๆจำพี่หมูได้ไหม อ่าสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง หน่วยวันแม่ เอ๊ะ แล้วหน่วยวันแม่เขาเรียนรู้กันในเรื่องอะไรบ้างอะ อ้าว ครูโบก็ไม่ได้บอกพี่หมูไว้ซะด้วยสิ แล้ววันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องอะไรอะ เด็กๆพอจะรู้ไหม มีใครบอกพี่หมูได้บ้างไหมครับ งั้น พี่หมูว่า เดี๋ยวเราไปหาครูโบกันเลยดีกว่า แต่พี่หมูแอบได้ยินมานะว่า วันนี้ครูโบมีกิจกรรมจะมาให้เด็กทำด้วยแหละ ว้าว งั้นเราไปหาครูโบกันเลยดีกว่า ไปกัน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 
สวัสดีค่ะเด็กๆ เมื่อกี้เด็กๆคงเจอกับพี่หมูกันไปแล้วใช่ไหมคะนะวันนี้ครูโบก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำอีกเช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีชื่อว่ากิจกรรม Brain Gym นะมีใครยังจำได้ไหมเอ่ยเราเคยทำกันไปแล้วนะคะสำหรับ Brain Gym นะคะ แน่นอนสำหรับท่าที่เราทำไปใน รอบก่อนเลยในคลิปแรกที่เราเจอกันเลยนะคะ นั่นก็คือท่าจีบ L อ่ะท่านี้กับท่านี้ใช่ไหมคะแต่สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูโบจะพาเด็กมาทำท่า กำแบอ่าเด็กๆอาจจะคิดเอ๊ะ มันเหมือนกับที่เราเคยเห็นกันนะคะอ่ะเด็กยกมือขึ้นมาสองข้าง ข้างหนึ่งกำมือไว้ อีกข้างหนึ่งแบมือไว้แบบนี้ แล้วพอครูโบบอกว่าสลับก็ให้เด็กๆเปลี่ยนข้าง เป็นแบบนี้ อ่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาซ้อมกันก่อนนะคะอ่ะพร้อม สลับ สลับ นะทำได้กันไหมคะงั้นคราวนี้เราจะทำท่า กำแบอ่าพร้อมกับนับหนึ่งถึงสิบไปด้วยนะคะแล้วท้ายกิจกรรมเรียนยิมครูโบมีคำสั่งให้เด็กปฏิบัติตามด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าคำสั่งนั้นจะคืออะไรนะคะอ่ะยกมือขึ้นมาสองข้าง ข้างหนึ่งกำข้างหนึ่งแบอ่ะนับหนึ่งถึงสิบไปพร้อมๆกันนะคะสามสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าคำสั่งของครูโบมีอยู่ว่าให้เด็กๆเดินไปหาผู้ปกครองที่เด็กๆอยู่ด้วยตอนนี้นะคะแล้วให้เด็กๆไปบอกรักพร้อมกับกอดหนึ่งครั้งหอมแก้มหนึ่งครั้งด้วยนะคะแล้วก็ ใครทำเสร็จแล้วให้กลับมาหาครูโบ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเรียนต่อนะคะอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปทำตามคำสั่งกันเลยอย่าลืมนะคะไปกอดแล้วก็หอมแก้มด้วยแล้วก็บอกรักด้วยนะคะไปเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนกันในหน่วยวันแม่นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องประวัติและความเป็นมาของวันแม่แห่งชาตินะคะว่าก่อนจะมาเป็นวันแม่แห่งชาติในปัจจุบันเนี่ยเราเคยเป็นอะไรมาก่อนเคยใช้วันไหนมาก่อนนะคะครูบอกว่าเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะ สำหรับประวัติและความเป็นมานะคะวันแม่แห่งชาตินะคะในปัจจุบันนี้นะคะตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปีซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ โดยก่อนหน้านั้นวันแม่ของประเทศไทยเราเนี่ยเคยใช้วันที่ สิบ มีนา สิบห้า เมษายนแล้วก็วันที่ สี่ ตุลามาก่อนโดย ประเทศไทยนะคะเริ่มที่จะมาใช้วันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติเนี่ยก็เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้เองนะคะะแน่นอนพูดถึงวันแม่เราต้องนึกถึงสัญลักษณ์ของวันแม่แล้วมีใครรู้บ้างว่าสัญลักษณ์ของวันแม่คืออะไรเอ่ยอ่ะครูโบใบ้ให้เป็นดอกไม้เป็นดอกอะไรเอ่ย อ่าเก่งมากค่ะเป็นดอกมะลินั่นเองนะคะสาเหตุที่ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ประจำวันแม่เป็นดอกไม้ประจำวันแม่นั่นก็เพราะว่าดอกมะลินะคะสามารถส่งกลิ่นหอมไปได้ไกลแล้วก็ได้นานอีกทั้งนะคะมะลินะคะยังออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยก็ เปรียบเสมือนกับความรักของแม่ที่มีให้ลูกตลอดเวลานั่นเองนะคะอ่ะต่อไปจบไปแล้วนะคะสำหรับประวัติและความเป็นมาของวันแม่นะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำใบงานกันแล้วครูโบว่าเราไปเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะทำใบงานกันเลยดีกว่าไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปทำใบงานกันนะคะเราก็ต้องมาจัดเตรียมอุปกรณ์ในการทำใบงานให้พร้อมก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะมีอะไรบ้างนะคะอ่ะหนึ่ง ดินสอนะคะ สองคือยางลบนะคะ สามคือดินสอสีนะคะและสี่คือกบเหลาดินสอนั่นเองค่ะครูบอกว่าถ้าเราเตรียมอุปกรณ์กันครบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยดีกว่า ปิ้ง อ่าและนี่นะคะก็คือหน้าตาใบงานที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะคะเด็กๆเปิดเจอหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆยังเปิดหาไม่เจอนะคะสามารถให้ผู้ปกครองช่วยเปิดให้ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนหัวเรื่องก่อนโอเค เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะอ่าน ไปพร้อมๆกันกับครูโบเลยนะคะ ใบ งานที่หนึ่ง หน่วยวันแม่ โรงเรียนแสมขาววิทยาคารชั้นอนุบาลปีที่สามนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำชี้แจงก่อนว่าวันนี้ใบงานวันนี้เขาให้เราทำอะไรนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลและเลขที่ลงไปในช่องว่างด้านบนที่กำหนดให้ แล้วให้นักเรียนฝึกเขียนตามรอยประ ฝึกอ่านออกเสียงและระบายสีภาพวันแม่แห่งชาติให้สวยงามนะคะ เขียนชื่อนามสกุลและเลขที่ลงไปข้างบนตรงนี้ที่กำหนดให้นะคะและ ฝึก เขียนตามรอยประตรงนี้นะคะอ่า เขาบอกว่า ฝึกอ่านออกเสียงอ่ะก่อนที่เราจะมาเขียนตามรอยประครูโบอยากให้เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงก่อนนะคะว่าข้อความที่เราจะเขียนในวันนี้นั้นอ่านว่าอย่างไรนะคะอ่ะเด็กๆอ่านตามครูโบนะคะทีละคำ สมเด็จ พระ นางเจ้า สิริกิติ์ พระบรม ราชินีนาถ พระบรม ราชชนนี พันปีหลวงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะพร้อมๆกันเลยนะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะนั่นก็คือพระนาม ของ รูปภาพที่เราเห็นกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่เราได้เรียนกันไปแล้วในข้างต้นนะคะอ่ะก่อนที่เราจะมาเขียนตามรอยประครูโบว่าเราไปเขียนชื่อนามสกุลและเลขที่ก่อนดีกว่านะคะอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเขียนนะคะตรงนี้ชื่อนามสกุลนะคะเด็กๆก็เขียนชื่อและนามสกุลของตนเองลงไปนะคะส่วนครูโบก็จะเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่ของครูโบลงไป เช่นเดียวกันนะคะ เวลาเขียนงานนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ เด็กๆค่อยๆเขียนนะคะ เพราะว่าหนึ่งถ้าเรารีบเราอาจจะเขียนผิดได้นะคะ แล้วก็สองถ้าเรารีบมันอาจจะเป็นยังไงลายมือมันก็จะไม่สวยงามนั่นเองนะคะะตอนนี้ครูโบเขียนชื่อนามสกุลเสร็จแล้ว ต่อไปครูโบเขียนเลขที่ครูโบ โอเค ครูโบมีชื่อว่านางสาวอัศราพันธ์สายสมบัตินะคะครูโบเลขที่ศูนย์ครูโบเขียนแล้ว ต่อไปเขาบอกว่า เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ให้เด็กๆเขียนตามรอยประตรงไหนคะ ตรงนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปเขียนตามรอยประไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆค่อยๆเขียนนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ โอเค อ่ะครูโบเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พระนามของ วันแม่วันแม่แม่แห่งชาติของเรานะคะอ่ะเมื่อเขียนตามรอยประเสร็จแล้วลำดับต่อไปเราจะไปทำอะไรกันเอ่ย ไปทำอะไรกันเนี่ยไปทำอะไรกัน ไประบายสีนั่นเองนะคะอ่า เด็กๆสามารถเลือกใช้สีที่เด็กชอบได้เลยนะคะ ต่อไปครูโบไประบายสีละ ปิ้ง อ่าครูโบระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นิดนึงดอกไม้นะคะที่ เด็กๆเห็นอยู่ในใบงานนี้ก็คือดอกมะลินะคะ ดอกมะลิมีสี ขาวนะคะอ่านี่เอง สีขาวหมายถึงรักอันบริสุทธิ์นะคะ เปรียบเสมือนรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อเรานะคะ ตรงที่เป็นดอกไม้นะคะ เด็กๆไม่ต้องระบายเด็กๆระบายแค่ในส่วนของใบไม้ที่เป็นสีเขียวก็พอนะคะ มันจะได้เป็นดอกมะลิที่สวยงามนั่นเองนะคะสำหรับ ใบงานนะคะครูโบจะรอดูในวันที่เด็กนำเอาใบงานมาส่งครูโบนะคะ เดี๋ยวจะรอดูผลงานอันแสนสวยที่เกิดจากความตั้งใจของพวกเรานะคะ ว้าว เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ เด็กๆเรียนรู้ในเรื่องวันหน่วยวันแม่วันนี้สนุกไหม วันนี้นะเราก็เรียนรู้กันไปในเรื่องประวัติและความเป็นมาของวันแม่แห่งชาติ เด็กๆพอจะเข้าใจหรือเปล่า งั้น พี่หมูว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ในหน่วยวันแม่เหมือนเดิม แต่เป็นใบงานที่ สองว้า วันนี้พี่หมูได้ระบายสีกับเขียนตามรอยป่าด้วยแหละ เด็กๆทำได้ไหม เอ้ยพี่หมูว่าทำสวยมากๆเลยนะ อยากเอามาอวดให้ดูเหมือนกันแหละ แต่ว่าพี่หมูเก็บใส่กระเป๋าไปแล้วอะ งั้นเราเอาไว้มาอวดกันในวันที่เด็กๆเอาใบงานมาส่งครูโบนะ สำหรับวันนี้พี่หมูไปแล้วนะ บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย